ชื่นใจจริงๆเลย บ้านที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของฉัน เซลฟี่เก็บไว้หน่อยดีกว่า อะไรวะน่ะ เฮ้ย คนหรือผีวะ ไม่ได้ ไม่ว่าจะคนหรือผีก็ไม่มีสิทธิ์มาอยู่ในบ้านฉัน หืม อะไรวะเนี่ย สภาพแบบเนี้ย ไม่ใช่ผีแน่นอน นี่ เอ้ย เสื้อผ้าก็ถอดทิ้งเรี่ยราด น่าเกลียดที่สุดเลยอะ นี่ ไอ้เลว ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรของคุณเนี่ยคนกำลังจะหลับจะนอนเว้ย
ออกไป ฉันบอกให้ออกไปไงไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจแน่
อะไรของคุณเนี่ยพูดอย่างกับเป็นบ้านตัวเองงั้นแหละ
อ๋อ นี่บ้านฉัน
อ๋อแล้วไป
ไอ้ทุเรศ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันแจ้งความแน่ๆแกโดนแน่ข้อหาบุกรุก
เฮ้ยคุณอย่าทำแบบนั้นดิขอร้องล่ะ
ทำไม ก็นี่บ้านฉันแล้วแกคือผู้บุกรุก
ผมเข้าใจแต่คุณกำลังจะทำลายความฝันเด็กคนหนึ่งเลยนะ
ความฝันบ้าอะไร
เบาๆดิ
พ่อคะ นี่ใครคะ
อ๋อ เขาจะมาอยู่กับเรานะลูก
เดี๋ยวนะ
ดีเลยค่ะ หนูกับพ่ออยู่ด้วยกันสองคน เหงามากเลย ตั้งแต่พ่อซื้อบ้านใหม่มา ไม่มีเพื่อนบ้านเลยสักคน ถ้าเกิดพี่มาอยู่ด้วยอีกคน ก็คงจะไม่เหงาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ใช่จ้าลูกรัก
นี่คุณ มาเร็วเร็วสิ
อะไร อะไรของคุณเนี่ย
นี่มันอะไรกันไม่ทราบโกหกแม้กระทั่งลูกตัวเองเหรอว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของคุณ
คือผมเนี่ย สัญญากับเขาไว้แล้วว่า ถ้าเราไม่มีแม่แล้วเนี่ย เราจะออกไปหาบ้านอยู่ด้วยกันสองคนพ่อลูก ผมกลัวเพื่อนเขาล้อ ว่าไม่มีแม่แล้วเนี่ย ยังไม่มีบ้านอีก เอาเป็นว่า ผมขออยู่ที่นี่สักพักแล้วกันนะ แล้วผมจะโกหกเขาว่าที่เนี่ยผีดุ แล้วผมเนี่ยจะย้ายออกไปอยู่บ้านเล็ก
นี่ เงียบไปเลยนะ ที่นี่อ่ะใหม่เอี่ยม ไม่มีผีโว้ย
ๆขอร้องนะคุณผมขออยู่ที่นี่สักพักเถอะนะ
คุณ ฟังนะ บ้านหลังนี้อ่ะคือน้ำพักน้ำแรงที่ฉันทุ่มเททำงานมาทั้งชีวิต ฉันไม่ยอมให้ใครมาชุบมือเปิบอยู่ฟรีๆหรอก
รู้แล้ว
แล้วอีกอย่างก็คือ ฉันทำเรื่องย้ายออกจากหอพักแล้ว ถ้าฉันไม่มาอยู่ที่นี่อ่ะ สิ้นเดือนนี้ฉันก็จะไม่มีที่นอน คุณเข้าใจใช่ไหม
เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องทำก็คือไปทำความสะอาดบ้านฉันให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยผมไม่ใช่แม่บ้านนะคุณ
ไปเดี๋ยวนี้ ไปสิ ไป
เออ เออรู้แล้วเอ้ย
พี่คะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
จ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะ แล้วพ่อหนูอยู่ไหนเหรอ
พ่อออกไปทำงานค่ะ
อ๋อ แล้ว พ่อหนูทำงานอะไรอะจ๊ะ
พ่อบอกว่าเป็นผู้จัดการนะคะ
จริงเหรอ
จริงสิคะพี่ไม่เชื่อหนูเหรอ
เปล่าจ้า พี่ก็แค่ถามดูเฉยๆน่ะ
กลับมาแล้วจ้า
พ่อกลับมาแล้ว
เป็นไงบ้างคะไปโรงเรียนวันนี้สนุกไหม
เป็นไงบ้างคะ คุณผู้จัดการ
มิลินคะเดี๋ยวมิลินไปหยิบน้ำในตู้เย็นให้พ่อหน่อยนะคะ
เออพ่อคะบ้านเรายังไม่มีตู้เย็นนะคะพ่อ
เออ จริง ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวมิลินเข้าไปข้างในก่อนนะคะ
โอเคครับผม
ครับผม
อืม ได้ข่าวว่าเป็นถึงผู้จัดการเลยเหรอ
ผมก็โม้ลูกไปงั้นแหละคุณ บ้านหลังใหญ่ซะขนาดเนี้ย จะให้ผมไปเป็นเด็กขัดรองเท้าหรือไง ว่าแต่คุณเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วเหรอ
อืม ก็ทยอยขนของเข้ามาแล้วอะ แล้ว คุณทำงานอะไรกันแน่อะ
อย่าบอกลูกผมนะ จริงๆแล้วเนี่ย ผมทำงานไซต์ก่อสร้างผมเป็นช่างปูนนะคุณ
ฉันละเกียดคนโกหกที่สุดเลยรู้ไหม แต่สำหรับคนที่ทุ่มเทขนาดคุณเนี่ย ฉันไม่รู้จะพูดยังไงเลย
คุณจะไปรู้อะไรล่ะ ลูกผมเนี่ยภูมิใจมากๆเลยนะ ผมเห็นแววตาเขาเนี่ยตอนที่เขาเล่าเรื่องผมให้กับเพื่อนๆเขาฟัง มันมีความสุขมากเลยนะคุณ
ไปพักผ่อนได้แล้วไป คุณผู้จัดการ ไป
เหมือนจิ้งจกเลย คุณเป็นไรอ่ะ
คุณ เงินในบัญชีฉันอะ โดนถอนออกหมดเลยอะ
เฮ้ย สงสัยจะเป็นพวกมิจฉาชีพแน่นอนเลยอ่ะ
เงินก้อนเนี้ย ฉันเก็บไว้เพื่อจะจ่ายค่าบ้านสามเดือนนะดิ ทำไงดีวะเนี่ย
งั้นเอางี้ เดี๋ยวคุณไปแจ้งธนาคารนะส่วนผมอ่ะจะไปแจ้งตำรวจเอง
ถ้าไม่มีเงินก้อนเนี้ย ฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้วคุณ <laughs>
พี่สาวไม่เป็นไรนะคะ พ่อหนูใจดี เดี๋ยวเดือนเนี้ยพ่อหนูจะให้อยู่ฟรีไปก่อน เนาะพ่อเนาะ
อ๋อใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องเรากันก่อนดีกว่าเนาะการบ้านยังไม่เสร็จเลยนี่
มิลิน ทำไมหนูไม่เข้าบ้านล่ะ
วันนี้พ่อบอกจะกลับช้า
ทำไมล่ะ
พ่อกำลังจะหางานเสริม หนูไม่เข้าใจ ทำไมพ่อถึงต้องทำงานเยอะขนาดนั้นด้วย เงินเดือนผู้จัดการก็น่าจะพออยู่แล้ว พี่ว่าไหมคะ
อืม นั่นน่ะสิ <sighs> มีหวังได้กินแบบนี้ทั้งเดือนแน่ๆ
ไม่ได้กินแบบนี้ทั้งเดือนหรอกกินด้วยกันดิ
โห ซื้อ เค เอฟ ซี มาเลี้ยงเลยเหรอ เป็นช่างปูนนี่เงินดีนะ
เฮ้ย ผมไม่ได้ทำงานแค่ช่างปูนอย่างเดียวนะคุณ ผมทำหลายงานนะ วันหนึ่งอ่ะ ผมก็ได้ตั้งหลายร้อยแน่
ทำงานหนักขนาดเนี้ยไม่กลัวตายก่อนได้ใช้เงินเหรอ
ก็อาจจะตายได้นะ แต่จะให้ผมมานั่งงอมืองอเท้า ให้คุณจ่ายค่าบ้านคนเดียวเนี่ย ผมว่ามันไม่แควนะคุณ
เขาเรียกว่าแฟร์จ้ะ
อ๋อเออเออนั่นแหละ
ช่างมันเถอะ นึกไม่ถึงเลยนะว่าคุณคิดจะช่วยฉันแบบเนี้ย แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะ
อืม
เออเรียกมิลินมากินด้วยกันดีกว่า
อ๋อ
มิลิน มิลิน พ่อมาแล้วลูกมากินข้าวแล้ว
ครับ
ยิ้มอะไรกันเนี่ยสองพ่อลูก
แค่รู้สึกว่าเสียงเหมือนแม่เลยนะพ่อเนาะ
ใช่
เวลาแม่เรียกกินข้าวก็จะเรียกแบบนี้แหละ
อะไรเรา รีบๆกินเร็วเย็นหมดแล้วเนี่ยเร็วๆอะ
นี่ก็เหมือนเนาะ
ไม่คุยด้วยแล้วเอารีบๆกินเร็ว
กินดีกว่า ให้เลือกเลยเอาชิ้นไหน
อืมทีนี้